ครับก็สวัสดีครับ IT DIY ครับ ผู้สนับสนุนใหญ่จากร้าน Sound System นะครับ บน Lazada นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานของ ฟังก์ชันบลูทูธของจอ Android รถยนต์นะครับผม โดยเอามาเชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์นะครับผม ซึ่งจะสามารถที่จะ ฟังเพลงแล้วก็ รับโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ แล้วก็พวก รายชื่อต่างๆในโทรศัพท์นะครับผมเอามาเข้าจอ Android ได้นะครับ ก็สะดวกยิ่งขึ้นนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องจับโทรศัพท์ขึ้นมานะครับผมก็รับที่หน้าจอได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเชื่อมต่อของบลูทูธระหว่างจอ Android กับ โทรศัพท์นะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องไปที่โทรศัพท์นะครับผมแล้วก็ เปิดบลูทูธของโทรศัพท์ก่อนนะครับ โดยที่เข้าไปในตั้งค่านะครับผมแล้วก็เข้าไปที่บลูทูธนะครับ ส่วนของจอรถยนต์เนี่ยครับผมก็จะเข้าไปที่ สัญลักษณ์บลูทูธที่หน้าจอได้เลยนะครับ ที่หน้าจอของ จอรถยนต์นะครับผม มันมีอะไรบ้างเมื่อเราเข้ามานะครับ รูปแว่นขยายนี้นะครับ ก็ไว้สำหรับ ค้นหาอุปกรณ์ที่เป็นบลูทูธอยู่ รอบๆของจอ Android นะครับผม ส่วนตัวนี้สี่เหลี่ยม 2 อันแล้วก็มีขีดกลางนะครับผมจะเป็นตัว สัญลักษณ์การเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธ หมายถึงว่าเราเชื่อมต่อจับคู่ ระหว่างโทรศัพท์กับจอไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ ต้องการที่จะ เชื่อมต่อเข้ากันอีกครั้งนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็น ลักษณะคล้ายกับว่าหักออกจากกันนะครับผมก็คือการตัดสัญญาณบลูทูธที่เชื่อมต่อระหว่างจอกับตัวโทรศัพท์นะครับผม ส่วนตัวนี้ถังขยะก็คือลบที่เชื่อมต่อกันอยู่นะครับผมออกไปนะครับ ตัวมาถึงตัวข้างล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็น ปุ่มกดหมายเลขนะครับผม เพื่อที่จะทำการโทรออก ตัวนี้คือรายชื่อผู้ติดต่อในโทรศัพท์นะครับ ก็คือจะ นำมาโชว์ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็น รายการโทรเข้าโทรออกนะครับผมของหน้าจอนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว list จอกับโทรศัพท์นะครับผม ทีนี้การเชื่อมต่อนะครับ มันจะมีรูปฟันเฟืองตัวนี้ฟันเฟืองแล้วก็มีสัญลักษณ์บลูทูธอยู่ ก็กดเข้าไปนะครับผมเป็นการตั้งค่านะครับ ชื่ออุปกรณ์เราสามารถเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นได้นะครับผม ก็เป็นค่าโรงงานก็คือ car BT นะครับ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ แต่เดี๋ยวผมเอาไว้เป็นค่าโรงงานอย่างนี้นะครับ คงเอาไว้ การตอบรับอัตโนมัติ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่เคยใช้ การเชื่อมต่ออัตโนมัติก็คือถ้าเกิดมันเจอ อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อไว้ก่อนหน้านะครับ ก็คือจับคู่ไว้แล้วนะครับผมมันจะเชื่อมต่อกันเองโดยอัตโนมัตินะครับ Bluetooth Net อันนี้ เป็นอินเทอร์เน็ต ที่เชื่อมต่อกันกับบลูทูธนะครับผมแต่ว่ามันช้าไม่ใช้กันนะครับ Restart Bluetooth ตัวนี้ก็คือการ ให้ จอเนี่ยครับ Restart Bluetooth เพื่อค้นหา อุปกรณ์บลูทูธอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็เปิดไว้เป็นค่าโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลอง การจับคู่กันก่อนนะครับผมโดยการจับคู่เนี่ยสามารถที่จะจับคู่ โดยใช้โทรศัพท์เป็นตัวเริ่มจับคู่หรือจะใช้ตัว Android จอ Android นะครับจับคู่กับโทรศัพท์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นจอ Android นะครับผมไปจับคู่กับโทรศัพท์นะครับ โดยที่กดที่แว่นขยายนะครับ จากนั้นจอมันก็จะค้นหาอุปกรณ์ที่เป็นบลูทูธใกล้ๆกับ ตัวจอนะครับผมทั้งหมด แล้วก็ list ออกมาเป็นในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ก็ของผมจะเป็นจอตัว Samsung Galaxy A51 นะครับผมเป็นชื่อของ ตัวโทรศัพท์ตัวนี้ ทีนี้เราก็กดจะมีปุ่มจะมีรูปวงกลมด้านข้างนะครับผมกดให้เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับผม ทีนี้ที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับ มันจะขึ้นว่านี่อันนี้นะครับผม การขอจับคู่บลูทูธนะครับของเครื่อง CarBT นะครับผม ว่าเราจะจับคู่ไหมก็กดจับคู่ไปนะครับ พอเราจับคู่กันเสร็จนะครับผมอุปกรณ์ที่จับคู่แล้วนะครับมันก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ นะครับ สัญลักษณ์บลูทูธตรงนี้นะครับผมมันจะมีจุดสองข้างอันนี้คือการจับคู่สำเร็จแล้วนะครับ ระหว่างจอกับโทรศัพท์เนี่ยก็คือ เชื่อมต่อกันสมบูรณ์แล้วนะครับผมจับคู่อุปกรณ์ได้สำเร็จนะครับ ทีนี้ การโทร สำหรับการโทรออกนะครับเราสามารถกดตัวเลขนี้ได้เลยนะครับผม จะลองโทรออกไปที่เบอร์ call center ของ dtac นะครับผม กดโทรออกได้เลยนะครับ นี่ครับระบบเครื่องจะโทรออกไปหา call center ของ dtac
dtac สวัสดีค่ะ English press 9. 中文请按8。
เอาแค่นี้นะครับผม แค่ ผมแสดงว่า โทรออกยังไงนะครับผม ต่อไปตัวนี้จะเป็นรายชื่อของโทรศัพท์นะครับผม ถ้าเกิดว่าเรากดมาเมนูนี้นะครับ แล้วก็ไปกดที่ตัวนี้นะครับ เครื่องจะโหลดโดยที่มันจะไปถามที่โทรศัพท์นะครับผมว่าจะอนุญาตให้เข้าถึงไหม แต่ว่าอันนี้ลูกค้าไปทำเองได้เลยนะครับผม ผมจะกดปฏิเสธไปนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ย อันนี้ตัวนี้จะเป็นรายการบันทึกการโทรเข้าโทรออกนะครับ ไม่ว่าจะโทรเข้าหรือโทรออกนะครับ มันจะมีขึ้นมาที่หน้าจออย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นการจับคู่เมื่อกี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นการตั้งค่าของจอ Android เมื่อกี้นะครับผมก็แนะนำไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการเปิดฟังเพลงจาก โทรศัพท์นะครับผม โดยที่มาเข้าจอนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปที่สัญลักษณ์เพลงบลูทูธนะครับ เป็นตัวนี้นะครับผม ต้องเปิด ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับผม มันถึงจะ อันนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมไป เปิด YouTube ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคครับผมก็พอเราเปิดYouTube ขึ้นมาเสร็จนะครับ ก็สามารถที่จะเล่น YouTube แล้วก็ให้มันไปออกที่หน้าจอได้เลยนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วน ที่หน้าจอเนี่ยเราสามารถจะควบคุมเพลงของ YouTube ได้นะครับ โดยสามารถที่จะกด next ไปนะครับ เพลงที่หน้าจอเพลงที่โทรศัพท์เราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ
I don't need your love.
ก็ กด pause มันก็หยุดนะครับ กด play มันก็เล่นต่อนะครับ
Yeah. I don't need your. Yeah.
โอเคนะครับผม
I don't need your.
ก็ หากจะเอาเสียงจากโทรศัพท์นะครับผมไม่ว่าจะเปิดวิดีโอหรือว่าเปิดอะไรจากโทรศัพท์นะครับผม ให้มาเข้าที่จอAndroid นะครับ ก็ให้กดที่เพลง BT นะครับ มันก็จะเอา เสียงจากโทรศัพท์มาเข้าในจอ Android ทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเกิดว่าเรา จะ ตัดการเชื่อมต่อเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับผมมา ฝั่งนี้นะครับ อุปกรณ์ที่จับคู่ไว้แล้วนะครับผมก็เป็นตัวนี้นะครับผมของผมเป็น Galaxy A51 นะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะตัดการเชื่อมต่อของ ตัวอุปกรณ์นะครับผม โดยที่เราต้องเลือกจุดสีส้มนี้ก่อนนะครับผมก็คือการเลือก หมายถึงเลือก อุปกรณ์ที่ต้องการจะตัดการเชื่อมต่อนะครับผมแล้วก็เรามากดตัวนี้ได้เลยนะครับผม มันก็จะเปลี่ยนสถานะตรงนี้นะครับผมเป็นตัดการเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ อันนี้เมื่อกี้ ที่ตัวนี้นะครับผมเราตั้งเอาไว้ว่าให้มันเป็นRestart Bluetooth นะครับผมแล้วก็เป็นการเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับผมพอเรา ตัดการเชื่อมต่อมันออกนะครับผมมันก็ ค้นหา restart ระบบของการตรวจหาบลูทูธอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็พอเจอมันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เชื่อมต่อนะครับ หลังจากเราตัดการเชื่อมต่อออกไปครับ เราก็สามารถที่จะเลือกตัวนี้นะครับ ก็ต้องเลือกให้เป็นสีส้มก่อนนะครับผมแล้วก็มากดการเชื่อมต่อตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะเชื่อมต่อกัน นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะลบอุปกรณ์นั้นออกไปนะครับ ก็ จุดสีส้มเหมือนเดิมนะครับผมก็คืออุปกรณ์ที่เราเลือกที่เราจะกระทำกับมันนะครับ ก็ถ้าเกิดเราจะลบเราก็กดถังขยะ มันก็จะมาอยู่อุปกรณ์ที่พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะต่อเข้าก็กดให้เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็กดการเชื่อมต่อ แล้วก็ ที่โทรศัพท์มันก็จะถามว่าจะจับคู่บลูทูธไหมนะครับผมก็จับคู่ ไปนะครับผมอันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับผมสำหรับ การเชื่อมต่อบลูทูธกับจอ Android นะครับ วันนี้ผม ใช้กล้อง GoPro นะครับ มันอาจจะไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็ เปลี่ยนเป็นกล้องโทรศัพท์เหมือนเดิมนะครับ มันก็ชัดกว่าหน่อยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการให้ทาง IT DIY ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็เสนอคอมเมนต์มาใต้วิดีโอได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลแล้วก็มาทำคลิปให้ชมกันนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ